สบายดี สวัสดียามเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง ตะเว็นก็ขึ้นสูงเติบแล้ว ประมาณหกโมงครึ่ง กำลังสิไปออกไปเกี่ยวข้าวอยู่นาพี่น้อง ก็เลยมาแวะเอาเงินให้น้องนิวก่อนหาเป็นหยัง
ใช่เกิบไปหาเอาเกิบจากคุณเกิบ
<laughs> นิวเอาเกิบให้น้องนิว แม่นบ่เกิบน้องบ่
ต้องคอย
ไม่ว่าเกิบน้อง โอ้ยเล็กๆเด้อพี่น้องไปเอาเกิบไป เออ สวัสดีพี่น้องนั่นล่ะ
ทำแบบนี้ไปลูก
มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้ มื้อนี้เป็นออกพรรษาเนาะพี่น้อง ช่วงเฮือ จะสิจะสิไปช่วงเฮือกับไผนิว บ่เฮ็ดดีๆติล่ะเว้าดีๆคันอยากได้เงินค่ะ สิไปช่วงเฮือกับไผ
บ่จ๊ะ
เอ้า สิได้เงินอยู่บ่แนวนี้ สิไปกับไผ
ก็ประมาณ
กับไผอีก
กับลุงบ้านกับไฟปอน
เว้าดีๆเฮ็ดดีๆคันสิเอาเงิน มื้อนี้เป็นออกพรรษาบุญช่วงเฮืออยู่บ้านอ่า ปากห้วยเนาะพี่น้องปากห้วยนั่นใน ก็เลย ปีใหม่อ่ะบ่ได้ไปเนาะพี่น้องสิออกไปเกี่ยวข้าวก็เลยสิเอาเงินให้น้องนิวไป ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่เนาะสิได้เงินไปบุญช่วงเฮือหลายปานนี้เนาะ <laughs> ในใจหันดีใจสิตายแล้วพี่น้องก็ครึ่งไว้ หนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องหนึ่งแสนกีบป้าดปีใหม่ค่ะบ่เคยได้เงินไปบุญถึงหนึ่งแสนจักเทื่อพี่น้อง อย่างไรก็หาพันสิบพัน สิให้น้องนิวแสนหนึ่งกับถ้าเป็นเงินไทยก็บ่หลายดอกพี่น้องก็สิประมาณ อ่าร้อยกว่าบาทนี่แหละบ่ถึงสองร้อยเนาะ เอ้า
ขอบขอบใจเด้อ
สิเอาไปซื้ออีหยัง เออซื้อหยังก็ซื้อเอาอยากหยังก็ซื้อกิน
อยากยังก็ชื่อกิน
เดี๋ยวสิให้เอื้อยกับให้ไอโอนน้ำนี่สิเอาคนละเท่าไหร่ เปิดเอื้อยดีใจอ่ะยิ้มได้ยิ้มงามๆสวัสดีป้าลุงเบิ่ง
สวัสดีป่าลูก
เอาให้ให้โอนน้ำผาก้อนผาก้อนสิเอื้อยสินับมาสิให้คนละเท่าไหร่โอนสวัสดีป้าลุง ดีนะ <laughs> เบิ่งเอ้ยเอ้ยสินับให้เด้อ ถึงอยู่บ่ได้คนละสิบพันนี่
เดี๋ยวผัดกัน
ยืนเฮียงกันเด้อ
อืม
เอื้อยเอื้อยมายืนเฮียงกันกับน้อง
เนาะ
อ่าให้น้องก่อนเอ้าน้องขอบใจ ขอบใจก่อน
ขอบใจ
เด้อ
เด้อ
น้องอ้นนี่คือสิบ่ได้ไปพี่น้องอีแม่เราอุ้มบ่ได้พาไปบ่ได้เอาเอื้อยตัวนี้ ขอบใจเด้อ เอื้อยสิซื้อหยังเอื้อยก็อายอด ซื้อนมบ่ ซื้อกระแลม
อืม
ป้าไปซื้อขนมเด้อเนี่ยอยากหยังก็ซื้อกินโลดอู้ได้หลายที่สุดนะหาแสนหนึ่งนะ แสนหนึ่งนี่ได้หลายกว่าหมู่แล้วนี่ ยิ้มเบิ้งแกสิ ตอนนี้เขากะมาหอดหน้าแล้วพี่น้อง ปีใหม่มาสังเกตอ่าควายเนาะพี่น้องมักส้มไม้ เวลามันกินตอเพื่องมันสิกัดตอเพื่องถิ่มเนี่ยมันก็สิกินแต่เงาเงามันเนาะพี่น้อง อะไรมันคือกินจะแบบมันอันนี้ก้านก้านตอเพื่องค่ะมันกัดถิ่มแล้วมันก็สิกินอ่ะนะมองจำจำเงามันพู นะ มันกัดถิ่มแล้วมันก็บ่กิน สกากองเพื่องค่ะอันนี้ก้านเพื่องค่ะเต็มอยู่ มันกัดถิ่มแล้วมันก็กินเหงาเพื่อง เฮ้ยมันคือเหตุจะใส่เลยเนาะพี่น้อง แต่เก่าว่าสิกินต่อมันมันบ่กินมันกัด มันกัดแล้วก็ถิ่มถิ่มแล้วก็ อันนั้นกินเหงาเหงาเพื่อง เพราะว่าปกติค่ะมันสิมันสิกินนะพี่น้อง แปลกๆค่ะก็เคยเห็น นะมันมันสิกัดถิ่มอีกแล้วนะ มันสิกัดถิ่มมันก็สิกินเหงามัน นี่เด้ มันกัดกองไหวกองไหวพี่น้อง มันกัดตอเพื่องกองไหวกองไหวนี่มันบ่กินกาดมันนี่ กาดนี่บ่กินกินแต่เหงาหมองหมองจำดิน สงสัยมันสิหวาน <laughs> กัดถิ่มกัดถิ่มอ้าก็สังเกตเห็นเนาะพี่น้องบักยูทูบเอ้ยบักส้มไม้มันกินคักอันนี้ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปบุญสวงเฮือพี่น้องมื้อนี้เป็นอ่าบุญสวงเฮือออกพรรษาเนาะประเพณีลาวเขาเจ้าก็สิแต่ละหมู่บ้านเพิ่นก็สิจัดแข่งเฮือนะบ้านใดมีเฮือก็เอาไปแข่งกันเนาะพี่น้องแล้วก็สิมีเงินรางวัลสำหรับ คนที่ที่หนึ่งที่สองเนาะพี่น้องแต่ว่า ปีนี้ปีใหม่บ่ได้ไปเด้อพี่น้องรู้สึกว่า อ่าบ่มีรถแน่กับปานนั้นเนาะพี่น้องบ่มีรถไปแล้วก็ อ่า ก็ยังค่าเกี่ยวเขาเนี่ยเนาะพี่น้องรถอยู่เฮือนก็มันก็เพนะพี่น้อง เดี๋ยวบัดอ่าเกี่ยวเขาแล้วบางที่ว่าสิซื้อรถใหม่อยู่พี่น้องเดี๋ยวเก็บเงินซื้อรถ <laughs> รถจักรนี่แหละเนาะพี่น้องพอได้เที่ยวพอได้ขี่ แต่ว่าตอนนี้ก็ ออกมาหน้าเกี่ยวเขาพี่น้องป้าดเขาสุกเหลืองเต็ม สุกเหลืองเต็มอยู่พี่น้อง แล้วก็มือนี้เนาะพี่น้องมือนี้บ๊อบบี้ก็แฟนเพิ่นมาเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องบอกให้ถ่ายคลิปกับเพิ่นก็บ่ถ่ายพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิ มาถ่ายคลิปเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องยามเช้าตอนนี้ปีใหม่ฮะก็ออกมากับ ออกมามีปีใหม่บ๊อบบี้แล้วก็แฟนบ๊อบบี้เนาะแต่ว่าเพิ่นลงเกี่ยวเขาอยู่เบื้องนั้นแหละพี่น้อง มาเกี่ยวเขาบ๊อบบี้มาตั้งแต่มื้อวานนี่พุ่นแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าปีใหม่ไปพ่นเขาซอยสาวนุกเนาะพี่น้องมื้อวานนี่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะก็เลยสิมาถ่ายคลิปมื้อนี้เนาะพี่น้องสิมาถามบ๊อบบี้ว่าเออ ความรู้สึกเป็นจังใดเนาะพี่น้องหลังจากที่ไปอยู่บ้านแฟนเนาะ เป็นจังใดม่วนอยู่บ่อยู่พุ่นก็อยู่ผีอยู่ไสม่วนก็กันเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายคลิปกับบ๊อบบี้ก็โดนเติบแล้วพี่น้องแต่ว่าปกติเนาะแต่ละปีอะปีใหม่สิถ่ายคลิปกับบ๊อบบี้ถ่ายนั่นถ่ายนี่เห็นได้พี่น้องถ่ายนำกัน มาวันนี้บ๊อบบี้เพิ่นใหญ่ขึ้นมาเด้เนาะพี่น้องมีแฟนแล้วก็เลย ไปอยู่บ้านแฟนเพิ่นก็เลยบ่ได้บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปนำกันปานใดเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นยาม เช้าบ่ว่าพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณอ่าเจ็ดโมงปลายเลยแหละนี่ ครูจอยบ่ทันได้มาเนาะครูจอยยังอันนี้เฮ็ดกินออกมาน้ำดังเนาะพี่น้องมีแต่ปีใหม่กับบ๊อบบี้เนาะกับบ่าวซีเนาะเอิ้นจังไดดีวะพี่น้องปีใหม่บ่ฮู้สิเอิ้นแฟนบ๊อบบี้เอิ้นจังไดเอิ้นจังไดวะ <laughs> เนาะเดี๋ยวเฮาสิไป ลงเกี่ยวเขาพี่น้องสามคนลงก่อนสามคนเดี๋ยวครูจอยกับแม่บ๊อบบี้มาน้ำลังเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอน สวยเติบ มาเบิ่งเบิ่งคุ้ยปีใหม่เนาะมันมันกินอ่ะนะพี่น้องมันสิกัดกัดอันนั้นมันถิ่มนี่ห้อยกัดไว้เต็มอยู่ มันสิกัดกัดกานถิ่ม กานมันนี่แล้วมันก็สิกินหมองจำจำเหงามันนะ จำจำหมองแป้ดินนะพี่น้องปีใหม่ยังฮักก็เคยเห็นว่ามันคือกินจังซี่พี่น้อง ผู้มันกัดกัดกัดถิ่มเต็มอยู่เป็นเดินอยู่อ้าวตอนนี้วิทย์คิดว่ามันกินต่อเพื่องที่แท้มันมันกัดกัดออกแต่มันก็กินเหงามันเนาะพี่น้อง ปะพี่น้องเดี๋ยวเราลงเกี่ยวเขากันเลยเนาะพี่น้อง เขาก็เริ่มซุกหลายเติบแล้วพี่น้อง บอบบี้เกี่ยวเขาอยู่ลุมพูนให้ก็คาม แบบว่าเขาปีใหม่มันค่อนข้างที่สิซุกแบบปะบ่เสมอกันนะพี่น้อง แจหนึ่งซุกแจหนึ่งบ่ซุกแต่ว่าหาเดียวไปหันเรืองทั่วเบิดล่ะ แต่แบบว่ามันซุกแถบสิ ข้างเทิงมันสิซุกแถบอะคู่ให้อะไรพี่น้องแต่ว่ามันสิบ่เสมอกัน ซุกแบบบ่เสมอ คือจังแจมันนี่ก็ยังเคี้ยวข้างแถวกลางมันก็เรือง บ๊อบ งัว งัวน้อยยังงัวใหญ่ งัวรุดกินเขาพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่ผูกงัวก่อนเด้อแป๊บนึง เด้พี่น้องมื้อนี้บ๊อบบี้กับแฟนมา
เกี่ยวเขาช่องมือกับมันใกล้
คือว่าถ่ายคลิปว่าบอกให้ถ่ายคลิปก็บ่ถ่ายได้พี่น้อง
ค่ะ ไม่ได้
บ๊อบบี้กับแฟนมาเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องสบายดี
แบบนี้
ม่วนบ่
เมื่อกี้เอาอยู่ห่มก่อนได้สลัด
เกี่ยวอยู่ห้อง
เดี๋ยวอยู่โฮมก่อน
เกี่ยวอยู่ห้องก่อนเนาะนี่เนาะพี่น้องแฟนบ๊อบบี้จะ
แต่ว่าได้ไม่กุก
แนะนำชื่อเบิ่ง
คือสี่
อายุเท่าไหร่เทิงนะว่าสาว
อายุเท่าไหร่เนาะยี่สิบสามเนาะ
ทำมาซุก
สาวสาม
ยี่สิบสามปี
อะไรซ้ำกันก็ข่อยเนาะ
มือพิงสหานะ
ว่าข่อยข่อยหาเศร้าเศร้าสามสิไก่สิเดือนสิบสองนี่เด็กกับเศร้าสี่
ยี่สิบสามมันเกิดผ่านไปมาหนึ่งอยู่เนาะ
โอ้แสดงว่าทัปีเกิดก่อนทุกปีค่ะ
ข่อยเกิดก่อน
เกิดสองพัน
ทุกปีเกิดเท่าไหร่ค่ะเก้าเก้า
สองพันกับเศร้าเศร้าสองตีแม่นบ่
สาม
ยี่สิบสาม
ถ้ามักซุกสิ
บ่แม่น
แม่นสบบ่จักค่ะ
ยี่สิบสาม
เศร้าสามบ่
อืม
ข่อยเกิดข่อยหังเกิดเก้าเก้าแต่ว่าข่อยอายุ
เดือนสิบ
เศร้า
เดี๋ยว
เศร้าสามสิไก่เศร้าสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บุญเบกใครไม่ได้เนี่ย
มันเกี่ยวอยู่หุ่มได้บ่ได้ยอมได้เกี่ยว
แม่นเนาะ
บ่มีอันนะ
สิมาสัมผัสเจ้าสองคนว่าม่วนอยู่บ่แบบ
เอาอยู่พุ
<laughs> ไปอยู่พุ่นเออ
ม่วนต่อ
มันเฮ็ดเวียกอยู่บ่สิ
ไปทางนี้นะ
เอาแบบความจริงเลย <laughs> มันเฮ็ดเวียกอยู่บ่
เฮ็ดอยู่ว่าสิ
เฮ็ด
โอ้นั่นสิ
เฮ็ดเหรอ
มึงเขาดังเถอะ
หนึ่งข้าวล้างถ้วย
กาดัง
บ่ถือว่าไปอยู่พุ่นน่ะบ่เฮ็ดหยังนะ
โวน มัน
ญาติว่าคือกันก็อยู่เฮือนหั่นนะ
มึงเขาดังช่วยแล้วก็
ขี้ขานคือกันอยู่เพื่อนบ่
แล้วก็เบิด
แล้วก็เบิดโอ้
ว่าสิมันคือว่าจังซั่น
ว่าพอได้เฮ็ดแต่เวียกเฮือนบ่
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อสปี
เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
เออ
โอ้
นี่ก็บอก
มาแต่มื้อวานโอ้ยไผสิบ่ได้กินฝีมือข้อย
รถรถเคสมาก่อน
<laughs> จะพวกแกคบกันมาเท่าไหร่วะ
แต่ตอนนั้นว่าสิ
จ้ะ
จักปีล่ะ
มันสี่ปีบ่ พอแล้วเนาะ
แม่นสิบ่
สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วบ่
สี่ปีแล้ว
แม่นจะบ่
ฮอดแล้วแต่ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นก็สองปี
คบกันมาสี่ปีเนาะปีที่สี่พอดีมาขอกันพี่น้องได้อยู่น้ำกันเลย
มาเกี่ยวข้าว
แล้วก็เลยว่าบีก็เลย
พาไปบุญทรงเฮือ
สิไปวะนี่วุ้นเชียงเฮือนนี่
ห่วยไปเด้อเฮ้ย
มื้อนี้ที่ใด
มื้ออื่นผู้บุญทรงเฮือเส
อ๋อมื้ออื่น
เออมันก็สิเอา
ไปบ่
กะว่าสิบ่ได้บ่ส่งสิได้ไปขอยสิคุ้มแก้วเขาพวกเจ้าสองคนไปก็ได้เดี๋ยวคุ้มซอยกันมื้อนี้มื้ออื่นก็ไปเดี๋ยวสิเกี่ยวมื้ออื่น
นี่เขาว่าสิให้มันแล้วให้เนี่ยก็ให้นะ
ไอ้นี่มันแล้วอยู่เลย
มันก็ยังบ่หลายพอดีแต่เขามาช่วงเฮือ
พอดีมันเบิดตะสุกจ้ะ
มาแต่ช่วงเฮือเนาะ
แล้วแล้วบ่
เนี่ย
บ่ได้ เจ้าบ่ได้
<laughs> แล้วบ่ให้นี่มือนี่พอเข้าอันนี้สิแล้วอยู่บ่
เว้ยไปอยู่เฮ็ดหยังอยู่กูก็กุ๊ก
มันสิครึ่งบ่แห้งจ้ะ
โอ้ยเสียเกี่ยวสะ
โอ้
ฮักกันลองบางอย่างนี่
มันสะสิเครื่อง
เอ้า มาเกี่ยวซะจะก่อยเฮ็ดเด้อเด้อเด้อ
คัน คันเอือ สองคนเพิ่นนี่พี่น้องหมวกก็บ่ใส่
บ่มันยังอยู่โฮมอยู่
มันบ่บ่มีกู
เออ อยู่เพื่อนหามีอยู่ได้หมวกบักหลายๆมันน่ะอยู่ในอันนะ
ดื้อ ดื้อมีเหรอ บ่สิซื้อเนาะสีบ้านนี่เนาะ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเวียกอีหยังก็สีเดียวนี่
อยู่บ้าน
ว่าเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกอยู่เรือนนะ
พ่นเข่าบ่
คนเขา
ยามพ่นเขาก็พ่นเขา
คนเขา
ยามแรงก็ไปมันแม่นบ่สิ
อ่า
แล้วก็ไปเอาลัก
มาขายบ่
ขาย ใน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  แน่นอน ยามแรงก็ไปสวนมัน
อ๋อ
แต่ว่าเขาบ่ได้ไปหรอก
จะคือบ่ไป
บ่เขายังดูแต่บ่จักว่าคนดัง
<laughs> บ่พี่แห้งรู้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดซอยกันแหนะคอยบอกเพิ่นพี่น้องมื้อวานนี่ว่าให้
ถ่ายคลิป
เออว่าให้ถ่ายคลิปนำกันสองคนเฮ็ดคลิป
บ่ได้ใส่
ซอยกันเฮ็ดเวียกหั้นนะ เพราะว่าถ้าข่อยบ่เคยมีแฟนแต่ว่าบอกเพิ่นพี่น้องว่าถ้ามีแฟนมันก็คือสิประมาณนั้นต้องเฮ็ดเวียกซอยกัน
โอ้ ระวังเขาเขียด น้องอีตาแก่เขียด
<laughs> ไปพี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวถามอีกนิดนึง อยู่พุ่นหาก็อยู่พี่ตัวได้ม่วนว่ะ
บ่จัก ก็ค่อยค่อยค่อยไปอยู่จักเดือนนะ
เอาดีๆมันต้อง มันต้องมีในข้อหูซื้อเข้าอะไรว่าอยู่ใช้ม่วนกัน
อยู่เนี่ยมันสบายเนาะ แต่ว่ามันมัน คันหาเงินได้มันก็ม่วนนะเฮาเฮาไปใช้มันก็สบาย มันบ่ได้ขามน้ำขามแม่
อ๋อ แต่ว่า
อยู่เนาะแล้วนี่จะกินกับเนาะได้มัน
แต่ว่าอยู่พุ่นก็อยู่พี่อยู่ไสเฮ็ดเวียกหลายกว่ากัน
คันมานี่ก็เกี่ยวเขาคันยามเกี่ยวเขาก็เกี่ยวเขา
บ่เป็นกัน
อยู่นี่ก็บ่ได้มีเวียกดอก
แม่นบ่
มีแต่ยามเกี่ยวเขาเนาะ
พอๆกันเนาะ
พอๆกัน
เวียก
แต่ที่ยังมาเพิ่นไปไต่ไปตับ เพิ่นไป
จะคือว่าไปนำแฟนเจ้าจะไปถ่ายคลิปคอนเทนต์เวลา
เขาไปเดินซื่อๆบ่บ่
แฟนจะไปเฮ็ดเวียกก็ไปนำกันเฮ็ดเวียกช่วยกัน
มันไปแต่กลางคืนคนได้นะ
<laughs> ไป
มีตำรวจ
ไปเฮ็ดหยังไปกลางคืน
บ่ขึ้นมาแดงๆมันจังทางบ่ฮอด
แล้วท่านไปค่ะ
อ๋อ
จังทางบ่ฮอดเนาะขี่รถไกล มันมากลางเว็นมันฮ้อนยางมันรั่ว รถมันรั่ว
รถมันสิดีแล้วพี่
ยางมันบ่ดี
แบบ แบบว่าเฮา เฮาแบบว่าเอารถไปซื้อของมาขายจังซี่บ่
อืม
เรา
แก้เครื่องแก้ของ
โอ้
เนี่ย
กะใครอยู่คันว่ามีเวียกเฮ็ด เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง พอได้มีรายได้
ดูกว่าหมู่
มีแต่ว่าบีเนาะดูกับหมู่ <laughs> มันมันอิหยังก็สิเว้าบ้านนี่มันมีแต่ตื่นมากินกาแฟ
อยู่บ้านข้อยก็กินคือกันสิแต่สิว่าว่า
แม่นบ่ว่า
ยังบ่กินข้าวเพลนี่ยังตุ้ยบ่
บ่กินอิหยังก็ว่า บ่กินข้าวเพล
บ่ได้บ่ได้กินข้าวเพลเลยกินแต่ข้าวเช้ากับข้าวแลงนั่นสิ
เออก็ยังตุ๋ยเนาะ
โอ้มันอยู่สนุกสุขสบาย บ่แม่นก็บ่ได้สนุกสุขสบายดอก มันก็
เขาว่า
ต่างกันอยู่บ้านเพิ่นบ่มีงัวมีควายเนาะสิ
อืม
เรือนเพิ่นบ่มีงัวมีควายแต่ว่ามันก็ มันก็บ่ได้ยากนำงัวนำควายคันยามเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวคันยามรกมันก็รกมันบ่ได้แล่นนำงัวนำควายนี่
อ๋อ เออ
คันไปไสก็บ่ได้วนนำ
เตะเตะงัวควายเต็มเฮือน
อืมแต่
แต่ว่างัวคนอื่นวะเขาปล่อย
เขาผู
เขามาผูก
โอ้แล้วก็
ใจดีเนาะให้เขาผูก
เฮ็ดจั่งใดซะ
มันจะได้
เขามาผูกเด้
เออ โอ
เออมาผูก้มาผูก ตัวนี้ยังเกี่ยวอยู่เลยนี่
กับประมาณนี้แต่แต่ข้อยคิดว่าอยู่ทางพุ่นค่ะคือสิสบายเพราะว่าอยู่ทางพุ่นเนาะมีคนเฮ็ดเวียกเนาะ
ก็มี ไผ
หั้นเด้
ผู้ชายสองคนในเรือน
มันมีผู้ชายเฮ็ดเวียกอยู่เรือนเฮามันโดดมีแต่ผู้หญิงนะแค่ว่าเกี่ยวข้าวเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดเองเบิด
มีหญิงสองคน
เอาอยู่กันจักคนมีไผแหน่อยู่พุ
เอื้อยน้องเขาก็ไปกรุงเทพ
มีแม่บ่แม่
แม่พ่อก็เสียแล้ว
อ๋อมีแม่บ่าวซีแล้วก็มีเจ้า
อืมแล้วก็ อันนั้นพี่เอื้อยบ่เจอ
พี่ก็
มีพี่เอื้อย
พี่เอื้อยบ่
แล้วก็อายผู้หนึง
อ้าย
พี่เอื้อยอ้าย
คันข้อยเอิ้นก็ป้ากับลุง
โอ้ แสดงว่าเจ้าสิอยู่พุ่นเลยบ่บ่เอาถ้าให้เลือกอยู่พุ่นก็อยู่พี่บ่
คันเลี้ยงงัวกูก็บ่อยากอยู่กูเมื่อย
<laughs> สบายสบาย
ทีนี้กูเมื่อยแรงเว้ย
เอออยู่พี่มันก็อยู่พี่มันเฮ็ดเฮ็ดเองเฮาเฮ็ดหยังเฮาต้องเฮ็ดเองทุกอย่างอะนะ
เนี่ย อยู่พู้นมันยังมันยังมีกำลังเสริมแหน่หน่อยๆหนึ่ง
อยู่พุ่นมีกำลังเสริมเนาะแฟนเจ้าเนาะละ
บ่แต่มันเป็นจั่งใดมันมันไคกว่าอยู่นี่
อ๋อ
มานามันก็ขี่รถฮอดแต่โป่งคันว่าไปนาฮอดนาซื่อ
ทางทางเขาทางบ้านเขามันสบายเนาะ
ขี่รถ
ทางบ้านเฮามันทางยาก
เฮ็ดหยังคันคันแบบว่าดู๋แล้วก็ ดู๋มีอิหยังแหน่หั้นก็ก็รวยได้อยู่พู้นก็บ่ทุกข์บ่ยากคันดู๋
บ่ ก็พอได้กินเนาะคันเฮารู้เนาะ
เออ บ่ทุกข์บ่ยาก สิเกี่ยวไปหาแต่ห่มเด้อ
ไปพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่ลงเกี่ยวข้าวซอยกันก่อนเด้อก็สิประมาณนี้แหละสิบอกให้บ๊อบบี้
เกี่ยวเกี่ยว
ไป
เออถ่ายคลิป
มาหาแต่ผม เอาเด้ ลอยเข้าเลย
ไปเดี๋ยวเกี่ยวข้าวซอยกันก่อนเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวได้ บ่ได้ปานใดพี่น้องเดี๋ยวจอยก็มา กินข้าวเช้าเนาะ เดี๋ยวจอยเอิ้นกินข้าวพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเราสิได้ เมนูอีหยังเนาะพี่น้องกินข้าวยามเช้า อ้าวบรรยากาศ ดีขนาดพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ ช่วงช่วงเช้าๆหาแห้งบรรยากาศดีเลยพี่น้องเพราะว่า อ่า น้ำหมอกมันสิลงเนาะยามเช้าน้ำหมอกลงหลายๆแล้วก็ อากาศเย็นหั้นนะ แต่ว่าคันเริ่มสวยมากก็เริ่มน้ำหมอกในคันนามันสิแห้งในใบข้าวสิแห้งแล้วมันก็สิร้อนเนาะพี่น้อง เออบ่ได้เอาบักหุ่งมาเนาะบ๊อบเนาะ
เอาตัว
บ่
กูเขาสวนหยากูเด้อ เอาของป้าแมงไปแม่
บ่
ว่าเราไปเอาอยู่หันติที่ถือบักฮุงกับจากซี่เพิ่มที่แซ่บเนาะ
เออตำเลยว่า
บักฮุงเขามันสุกหมากหนึงแล้วก็เรื่องหมากหนึงก็เลือกเอาหมากบ่เรื่องของเขา
เหลืองแล้วนี่จะเฮ็ด
ให้ซีตำก็ได้ประเภทค่ะเราตำแซ่บ
โอ้ยมันเรื่องกว่านี้ตัวน่ะหัน
บ่
ตัวมันเหิมค่ะเขาอีบ้านน่ะก็หมากสุกเบิดหน่วยหนึง
กินข้าวกับ ทอดปลาทูเนาะพี่น้องบ๊อบบี้เอามาแล้วก็เอ่อ
สมปลาจอม
สมประจอมแจ่วบักพริกดิบ
สมปลา เปรี้ยวพริกดิบป่นป่นมะแข้ง
เอาว่าเขียวให้
ป่นมะแข้ง
เป็นหน่วยใหญ่
อืมบักพริกไม่ได้ไง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มาสวยมื้อนี้ วันนี้มันอยากไปนะสิได้ไปหรือบ่
เป็นหยัง
ป้าแมงเป็นบินเป็นดมมื้อนี้
<laughs> ตีตนเนาะอุตส่าห์ให้เงินแสนหนึ่งนะ
อันนี้เตรียมแม่เขาสิได้ไปอยู่บ่อีวันสิพาไปบ่จักได้ยันไปกับอีวันกับอีปาน
อ่า
แต่ว่าป้าแมงเป็นดมแม่ว่าเพิ่นขูดให้อยู่ค่ะ กับอีวัน
บ๊อบ กูให้เงินเพิ่นแสนหนึ่งหมดแล้วเสาร์นี้ไปบุญ
กูได้บ่ได้ให้
เตรียมเครื่องสีดน้ำหอมอีหยังก็อยากไป
ป้า
เล็กน้อยเขาก็อยากไปเด้อเฮ้ย
เร็ว
อืมแต่ที่เขายังอยากไปแล้วพี่แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสจะได้ไปนะ
เออแต่กี้เขายังอยากไป
แต่ว่านี่แหละ เขาก็บ่ผ่าน
เรามึงมึงเคยได้ว่าเงินแสนหนึ่ง
บ่เคยสิมาบ่ถามหาแสนหนึ่งหาพันยังบ่ได้
แสนหนึ่งไปบุญตะกี้เฮาบ่ได้ได้เด้อเนาะ
อืม
บางนิ้วเขามันได้นะเงินแสน
เฮ็ดให้มันแน่บักสิบักนิว
เนี่ยหาบริพานไปเนาะแต่อีนี่พาไป
เออ บ่ได้พามันไป
เดี๋ยวพาอันไปดอกมันหัก บ่บ่
หูนี่แซ่บแล้วหูซี่เพิ่ม
มันสิได้เซ่
โอ้โหสุด
แต่อีแมวปิดมาให้ยังคือบ่ปิดเอาหมากดิบเอาไว้กินซุปอยากกินซุปของเขา
ตำเด้อซีเด้อประเภทเด้ออีว่าถ่ายคลิปจะเป็นคนตำ <laughs> จะตำแซ่บ
อืม
บ่มีแนวกินแล้วนี่
คือเนี่ย
แสบแล้ว
นี่แต่บอกหูซื่อๆได้นี่
เออ
ว่าปลาทูก็บ่ได้บ่เอาอีหยังบ่ได้เอา
บ่มีหยังเฮาก็ตำบักหุ่งนี่ได้กินประเภท
เดี๋ยวไปดู
นี่ซื้อกระตบมาผู้ละอัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ กินกินกิน ทอดปลาทู กับอันนี้
ให้ถามหน่อยคือเอิ้นเนาะ
แล้วกินนะ
เราว่าเรากินล่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิพากันลงไปเกี่ยวข้าวเนาะ
ไปรุ่นสิมาบ่จัง
อาหารเช้าก็สิประมาณนี้ไผ
ไปรุ่นแล้วว่าสิมาตะวัดอีแม่วะ
ตัวบัดกับเบิดบัดแล้วจักเบิดยามใด
จักยามใดเนาะเราสิได้มา
อีกสองสามเดือนบ่จักว่าสามเดือนต่อตัวนี้
บ่น่าสามเดือนต่อหนึ่งเลย
พาสปอร์ตบ่
ไป พี่น้องเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนาะแล้วก็จังค่อยลงเกี่ยวข้าว